สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวทุเรียนจากจันทบุรีกันนะคะ จากสวนเลย สั่งมา2ลูก สั่งมา2ลูกครั้งแรกเลย9โล โอ้โห สุดยอด ดูภูดูภูดูภูค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย เต็ม เต็มมาก ภู5แถวเลยค่ะ จากสวนจันทบุรีลูกใหญ่มาก อันนี้คือลูกแรก นี่คือลูกแรกนะคะ ลูกแรก แน่ สองลูกคือ2ลูกคือ10โลดูภูค่ะ ไม่ผิดหวัง อันนี้ดูภายนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวรออีกสักวัน2วัน เดี๋ยวแกะเนื้อให้ดู เดี๋ยวเรามีมารีวิวกันอีกรอบนึง โอ้โห สุดจริง เราดูหนาม เป็นสีน้ำตาล อันนี้ขั้นแรกก่อน แก่แน่นอน แล้วภู โอ้โห สุดจริงๆ 2ลูกนี้ 10โล 10 กิโล 2ลูกนี้ 10 กิโล เกรด A นะคะ เดี๋ยวมารีวิวเนื้อให้เพื่อนๆดูกันอีกทีหนึ่ง ว่าจะเม็ดเล็กและเนื้อหนาเปลือกบางขนาดไหน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ